เดี๋ยวได้แป้งนะคะนะ แซ่บบ่ อร่อยไหม อันนี้เขาใส่น้ำจิ้มแล้วนะ
เอาเลยมาเรื่องของกูล่ะ
<laughs> อร่อย
เอา
<laughs> โอ้ย
เรื่องบ่อยากตกเขา
กินเบอร์นี่จากเลยเว้ย อ่ะ แซ่บบ่ อร่อยไหม แซ่บอยู่เนาะ เพราะว่ามันหอมอยู่ในน้ำจิ้มมันเนี่ย มันหอมส่งสีแซ่บไหมพ่อ
อืม
นี่ หอมบอกเปรี้ยวๆอ่ะ
กูแล้ว กูแล้วมา
ซื้อเอาอยู่ตลาดเขาก็ยังว่าเขาเป็นคนอันนั้น อุทัยธานี เขาได้สูตรของยายมาเฮ็ดเนี่ย
หากินใกล้แหละ
เอาเขาได้เมียอยู่บ้านเฮาไหม
ไหนอ่ะ
คนบ้านน้องบ้านศรีบุญลือ
โอ้
มาอยู่บ้านศรีบุญลือ
คนนั้นเนี่ย ว่าผู้ลพบุรีมีคนอยู่อำเภอนั่นแหละ
คนลพบุรี
อืม ยิ่ง
อ๋อ อำเภอบ้านหมี่
ฮะ
บ้านหมี่
บ้านนี้บ่
อืม
บ้านนี้เขาไปอยู่ใจหน่อยสองปีสามปี
อยู่บ้านหมี่เหรอ
อืม
แซ่บของเขาอยู่เด้
ที่กี้บ้านเขานี่ก็ไปทำงานหลายอยู่เฮ็ดหน้า ต่างกันมา
บ้านหมี่บ่
บ้านนี้ บ้านนี้ เขาก็จะไปอยู่สองสามปีผมว่า
อืม
เขาไม่ได้ไปกัน มัน
น้องเขาอยู่บ้านหมี่
แต่แล้วที่กี้มันมันต่างเนาะ
อืม
บริษัทก็บ่มี เขาก็จะแล้วปีปีละพันหน่อย <laughs> ที่หน้า
แปลกเนาะ
อืม
เขาเจ้าหน้าหลาแม่นบ่
หน้าบางคนก็บ่มีหรอกเช่าเขา
บ่แต่แต่พอเขาก็จะให้ลูกจ้างไปเฮ็ดให้
อืม อืม เขาให้เป็นไรให้เป็นปีเว้ย
อืมหลายปีเนาะ
อืม
เขาก็อยู่จนว่าติเนาะ
แต่ผู้มันรวยก็รวยแล้วหน้าเขาว่าก็ไรเขาเขาก็นิ่งเขา สง่าอยู่แล้ว เลื่อนวัดทุกคนเลย
อืม
หน้าลอยไล่เขานะ
อ้าว กิน
คนบ้านน้อง ลูกจ้างว่าพี่หาเขาคน ลูกจ้างบ้านเขาเนี่ย
กินบ่หมดก็เอาให้มันกินโลด มันอยาก แต่ว่ากินอันนั้นแหละ กินให้หมดนั่นอันอ่อนๆแต่ว่าอันหมู่นี้บ่กินก็เอาให้มันเลย
มันกินเมื่อ
มันกินอยู่ กล้วย มันบ่ไหวแล้วเดะกล้วยนะ กล้วย ไม่ต้องทำแบบนั้นนะลูก ดูดิไอ้กล้วยน่ะเบิ่ง ดูมัน ดูมัน <laughs> ดูมันดูมัน
มันนี่
คนชรากับหมา กินคำหนึ่งป้อนหมาคำหนึ่ง
ไม่รักรถอัน ลาพวนเด้อ
เป็นลาพวน แม่นอยู่เพราะว่าอันอัน
กินเลยมากินเลย
เออ อันเห็นเห็นลงหนังสือของดำรงพุตานอยู่ เพิ่นมาสัมภาษณ์ กินคำป้อนคำค่ะ คนชรากับหมาของเขา เออแซ่บก็กินไป ถ้าแซ่บแต่มันก็แซ่บอยู่มันมีเขาใส่วุ้นเส้นนำเนาะพ่อเนาะ ก็นุ่มๆอยู่ จักหน่อยขึ้นไปเด้นี่มันมืดแล้วเด้อมันมียุงกัดเด้
อืม อ่า
เอาวางไว้ให้มันกิน
อืม
เออ ให้มันกินเลย เดี๋ยวดู
อุ้ยบางทีเขาไม่กิน
เออ
เป็นแบบว่า
อีกคนนึงไม่รู้จักแย่งอีกคนนึงน่ะ
แยกไว้เขาจะกัด
เศร้าอยู่แฮบแฮบอยู่ ดูมันรอดูมันรอ <laughs> ดูมันรอ ติมเอาให้ติมกินเนี่ย แต่ติมกินเลือกอยู่นะ
กินมาเมื่อกี้เนี่ยบอกกินเห็น
บ่ค่อยกินอย่างง่ายๆติมอ่ะ ผู้นี้จังบ่เลือกนี่ผู้นี้
กินไก่กันมาเลยก็กัดกันคนคนนี้คนอยู่
อืม ไผสิไปสู่เพิ่น
เห็นเขาว่า อยู่เราทิ้งไม่ได้บอก
ไผสิไปสู่เพิ่นน่ะเบิ่งติล่ะ ดูมันน่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พวกนี้กัดมันนี่รู้มันกัดมัน
เออแม่นอีหลี
แต่มันหน่อย
แต่นี่น้อยไปเห็นบ่ได้หอบหาหมอ